เตรียมของขวัญวันปีใหม่ ไปมอบให้ผู้ที่เป็นที่รักและเคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มักจะหาอะไรอะไรใส่กระเช้า อะไรก็ได้ที่ใส่กระเช้านะจ๊ะ แต่อย่าเอาน้ำเมาใส่ น้ำเมาเอ้ยบุหรี่เอ้ย แล้วอะไรเสียงตูมตูมตามตามก็จะใส่เข้าไป อืม เดี๋ยวท่านตกอกตกใจนะ เรากำลังจะสร้างไอ้ส่งความสุขให้ท่านเนี่ย แต่อย่าไปสร้าง ความ เนาะ ให้ท่าน น้ำเมาให้ท่านเมาก็ตั้งแต่ต้นปีแล้วจะไปดีอะไร อืม ค่านิยมเนี่ยควรเลิกได้สักทีเถอะ ไอ้เรื่องน้ำเมาเนี่ย จะมอมเมากันตั้งแต่ต้นปีเลยต้นปีก็ต้องสร้างบุญบารมี มันหมดยุคสมัยแล้วเราได้ทดลองทำดู เห็นไหมเจ้าปัญหาที่เกิดจากน้ำเมาบุหรี่เนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้ เราลองดูสักปีซะนะ ของขวัญวันปีใหม่ปีนี้เอาไปแค่ อาหารอะไรอร่อยอร่อยนะ วันนี้ครูไม่ใหญ่รู้จักแล้วล่ะบาร์บีคิวเป็นยังไงเออ ดอกไม้ผลไม้อะไรที่อร่อยอร่อย ที่จะทำให้แข็งแรงเนี่ย มีสติปัญญาดีอะไรเฉลียวฉลาด อย่างนี้สิจ๊ะ ของหอมอะไรก็ว่ากันไป สวยสดงดงาม แต่น้ำเมาบุหรี่เบลออะไรก็อย่าไปให้ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ โดยรักหลอกจึงบอกให้ ของขวัญวันปีใหม่ปีนี้ตั้งไม่มีน้ำเมา เราจะไม่มอมเมาใครตั้งแต่ต้นปีนี้นะจ๊ะ